เฮ้ยไอโร่ไม่นะ
Begins in ten seconds.
โอเคเราเป็นฝ่ายบุกครั้งนี้
Five,
เจอ combo heavy กับหมอ
two, one.
เลย อือ อือ ไอ้นี่อือเลย ดารถเร็วดารถ โอ้โห โอ้สไนด์ โอ้โห โอ้โหลงมาอืม ป้อมเลย โอ้ยสไนด์ อืม อืม โอ้ยิงมันโอ้ โอ้ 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 เออหมอตัวไหน ไม่นะหมอ ไม่ เออ เออ โอ้นี่ ป้อมนี่ เออ โอ้โหโอ้โหโอ้โห นี่ เยอะเยอะ โอ้โอ้ ป้อมเออ เยอะ โอ้โห ตาย ตายเออหมอ โอ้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  นี่ต้องเจอคลิ โอ้เยอะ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  ป้อมนี่ โอ้โห ตาย เฮ้ยชนะ
Tell me, where did we go so wrong?
Get ready!
เฮ้ย
Get out there!
Stop!
อืม Soldier boost speed ให้
Thank you! Run, coward!
The control point has been captured.
You are a great doctor! Thank you! I'm taking back!
โอเคไปต่อเลย เดี๋ยวมาไหน
We have secured the control point.
นี่โอ้โอ้ เติมคนมาแล้ว
Alert! Our control point has been captured. Alert! The control point is being contested.
อี อ่า โอ้โอ้โโอ้ มาออกไม่ไปไหนเนี่ย เลย โอ้ยเกมเร็ว ไม่ ถือแซ่ เอ๊ะ นี่คือวอร์มกันอยู่ใช่ไหม โอเคลุยเลย
Five, four, three, two, one.
ต้องเป็นสเกล เฮ้ยไฮโลไม่นะ โอ้ยไอ้ โอ้ยโอ้ย ไมเคิล
I love this doctor! Help capture! We make good team!
อืม เดี๋ยวไม่ได้ ไม่ได้นะ
You are a great doctor!
เฮ้ย เนี่ยจุดดี เอาไม่ตายโอ้โห เอ๊ะนี่เลย โอ้โห โอ้ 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 เอาเข้าไปเคลียร์ก่อน โอ้ยตาย โอ้ย ไม่ อืม หลังเข้าหลังเข้า โอ้ อืมขอบใจมากอินจี เข้า อุ้ย โอ้เยอะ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 แซนด์วิชแซนด์วิช เอ้ย อือ ว่างแล้วโอเค เฮ้ยไหน โอ้โอ้โอ้มาเพียบมาเพียบ เฮ้ยอะไรโอ้จะตาย ไม่ไหวอะสมหมด โอ้โดนอะไรโดนอะไร เมดิก อืม อ่ะแซนด์วิช อุ้ยตายสไน งั้น อีเดียวเพื่อนช่วยแคบเร็ว เอาไปไหนกันหมดเลย โอ้ เออนะ เฮ้ยได้ฝาป้องกันแล้ว นี่ดูดูนี่ดู เต็มเลย <laughs> สีฟ้า
Mission begins in ten seconds.
หมอรีบไปซ่อนเลย
Three, two, one.
I love this doctor.
นี่
I am very happy.
โอ้ยเข้ามาเข้ามาโอ้มองมาเต็มเลย โอ้ ตายเฮฟวี่ เฮ้ยเปิดริเวอร์ หัวแบกหัวแบก นี่ โอ้ยหลังพังใช่ไหม นี่ นี่สิบปี
Is unfair to tiny baby enemies.
กระสุนกระสุนจะหมด โอ้ยพวกเราพวกเราตายหมดแล้วเหรอ เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอริกใส่บิดเดลแมนของมัน อืม โอ้ยโอ้ยยิงเกือบโดน โอ้เมดิกระวัง ไปซ้าย แซนด์วิชยังไม่พร้อมเลย เดี๋ยวไปเก็บนี่เลือดให้
Alert.
หาแซนด์วิช
Control point is being contested.
ร้อนร้อน
Control point captured.
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร อ้อ เอาเอา อือ
Alert! Our control point is being captured.
เฮ้ย Capture A โอ้ยเยอะเยอะอ๋อ โอ้ยเยอะเกินเออ โอ้ A แตกแล้วเอาไป B ไป B อืม เฮ้ย capture E โอ้ยโดน โอเคเพื่อนจัดการให้แล้ว เฮ้ยเฮ้ย สมัย หายไหนละ เมื่อกี้มันวิ่งขึ้นมาเนี่ยนี่ไงเนี่ยเออได้แล้ว นี่ เลดี้ อืม นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอแมนแก้เกม โอ้ยโอ้โห นี่สมาย อืม เฮ้ยหมอหนีไปได้ เอาแบบเอาแบบ เอ้าหมอไปไหนเนี่ย นี่ เอาโอนกาให้แล้ว ไอ้ร้อง เจ็บ ฮัลโหลอืมโอ้ โอ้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  จะตายแล้ว อี อี อืมตายเบื่ออี
I like this new weapon.
โอ้ยพี่ โอ้โห เมดิก เยอะเกินไป เออ เอซิเกอร์หือนี่นี่เออ
Ends in thirty seconds.
เออจะแคบได้แล้วจะแคบได้แล้วเออ
Enemy has received additional.
ไอ้ถ้าเราอ้อมไปได้ไหม รู้ได้ไงโอ้มาเต็มเลย ขอลองหน่อย เออ นั่นแน่ จัดการยังไงดี จะเอ๋ นี่เนี่ย teleport ไม่ดิ เฮ้ยซ้ายโอ้โหเกือบแล้ว เฮ้ยโอ้โหเดลโม เออ โอ้
Alert. Our control point is being captured.
ไม่ เออ เฮ้ยเดโมแมนเดโมแมนฮิตแคปเจอร์ดี โว้โว้โว้ โอ้เปิดคลิกลบลบลบ โอ้ เอาเอาเลย อืม โอ้โหมันเยอะเกิน โอ้ไม่ได้ เออ เกิดขึ้น โอ้ยฮัลโหลนี้ ไปนะ ออกไป โอเค เอาเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โห เจออีโดนเล่น
Alert! Our last control point is being captured.
โอ้ เฮ้ยตามมาเลย
Alert! Our last control point is being captured.
งั้นเออ มาเอ้ยชนะแล้วโอ้โห น่ากลัว